นาฬิกาเก็บลานไม่ได้เกิดจากสาเหตุอะไรไปฟังช่างพิพัฒน์กันครับ คุณพิพัฒน์ครับ
ครับผม
จากคำถามหลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะมีคำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับนาฬิกาที่เก็บลานไม่ได้
ครับ อือหือ
สาเหตุหลักๆของพวกนี้มีอะไรบ้างครับคุณพิพัฒน์ครับ
อ๋อได้ครับคุณรณชัยจริงๆเดี๋ยวต้องเท้าความนี้ก่อนนะครับนาฬิกาที่มีระบบลานเนี่ยตอนนี้เราจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือเป็นนาฬิกาพวกไขลานนะครับตอนนี้ก็เจอเยอะในพวกนาฬิกาที่อยู่ในพวก
ครับ
Panerai หรือพวกแพมที่เขาเรียกกันนะครับ
ครับ
มีระบบไขลาน1แล้วก็ เป็นระบบ automatic ก็ตอนนี้บ้านเราใช้ automatic ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ตอนนี้มาว่าด้วยเรื่องของอาการที่เก็บลานไม่อยู่
เก็บลานไม่อยู่
ครับผมสาเหตุแรกเลยก็คือตัวชุดลานเขามีการเสื่อมสภาพนะครับมีการสึกหรอจากตัวด้านในของชุดลานของตัวชุดกระปุกลานนะครับคือพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยตัวน้ำมันข้างในมันแห้งหรือเสื่อมสภาพเนี่ยนะครับก็ทำให้ตัวลานเนี่ยเกิดการสึกหรอนะครับลานมันหมุนได้จริงนาฬิกายังทำงานได้จริงนะครับแต่ปรากฏว่า
ครับ
ตัวกำลังของเครื่องเนี่ยมันเลยไม่สมบูรณ์แล้ว
ครับ
นะครับก็เลยทำให้มีการสะสมลานหรือสะสมพลังงานเนี่ยได้ไม่ 100%นะครับอีกสาเหตุหนึ่งสำหรับอันนี้จะเป็นในส่วนของนาฬิกาที่เป็นไขลานนะครับเกิดได้ทั้งไขลานแล้วก็
ครับ
automatic อีกตัวหนึ่งเป็น automatic นะครับ automatic ก็คือสาเหตุหนึ่งที่เกิดเรื่องของการเก็บลานไม่อยู่ก็คือตัวชุด
ครับ
matic
อ
นะครับตัวชุด matic เนี่ย
ื ม
มันมีการสึกหรอเหมือนกันเลยครับก็คือ มีเรื่องของน้ำมันจักรที่มันแห้งและเสื่อมสภาพนะครับพอมันฝืดหรือมันทำงานได้ไม่สมบูรณ์เนี่ยการเก็บลาน
อืม
ชุด automatic เขาเนี่ยทำได้ไม่ 100%ก็ไปม้วนลานหรือเก็บตัวสะสมลานไม่ได้
ครับ อืม
ก็เลยเป็นสาเหตุของนาฬิกาที่เก็บลานไม่อยู่
อื
นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของลานขาดไปแล้วนะครับลานขาดนั่นคือก็เก็บไม่ได้เลยนะครับก็เกิดขึ้นได้ทั้งไขลานแล้วก็
มครับ อืม ครับ
automatic เหมือนกันนะครับส่วน อีกสาเหตุหนึ่ง
เป็นยังไงครับ
ก็จะเป็นเรื่องของตัวกลไกจักรต่างๆนะครับมีการสึกหรอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจาก
อืม
balance wheel หรือจักรต่างๆในกลไกนะครับทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยเดินได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับตัวนี้ก็ส่งผลทั้งระบบ
ครับ ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวขอถามต่อเลยนะครับในส่วนของเรื่องวิธีการแก้ไขมันมีวิธียังไงบ้างครับคุณวิพัฒน์พวกนี้
ได้ครับ วิธีการแก้ไขก็นาฬิกาพวกนี้มันมีเรื่องของ
ครับ
น้ำมันที่หล่อลื่นตัวกลไกหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาที่ผ่านการใช้งานมาสัก3ปี5ปีนะครับพวกนี้น้ำมันที่หล่อลื่นกลไกพวกนี้
อืม อืม
เกิดการแห้งเสื่อมสภาพก็ทำการ ต้องเอามาล้าง overhaul ตัวเครื่องหยอดน้ำมันใหม่ปรับ
ครับ
rate ปรับค่าการเดินใหม่นะครับก็จะทำให้
อืม
ตัว ลานหรือตัวชุดอะไรต่างๆที่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ย
ครับ
สามารถใช้งานได้อีกนานนะครับตัวนี้บางทีเราไม่จำเป็นต้องรอให้มันชำรุดหรือมันเสื่อมสภาพนะครับถ้าถึงอายุของการใช้งาน
อื ม ก็ อืม
ในช่วงที่บอกมา3 ปี5ปีเรามาให้ช่างตรวจเช็คเลยนะครับพวกนี้บางครั้งเนี่ยมันยังเดินได้ดีอยู่แต่อย่าลืมว่า
ครับ อืม
น้ำมันที่มันหล่อลื่นเนี่ยมันแห้งมันเสื่อมสภาพไปแล้วก็จะทำให้มันเกิดการเสียดสีและสึกหรอไปนะครับดีที่สุดอย่ารอให้มันเสีย
ครับ อื ม ครับ อย่าให้เขาเสีย
นะครับ ใช่ครับตรงนั้น
ก็นำมาให้ช่างตรวจเช็คได้เลย
แต่โดยมากเวลาที่นำเข้ามาเนี่ยเวลาเราล้างโอเวอร์ฮอลตัวเครื่องเนี่ย
ครับ
โดยมากลานเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่
อันนี้เป็นหัวใจหลักอยู่แล้ว
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าคือพอทุกอย่างใหม่เนี่ยจากหรือกลไกตัวอื่นมันก็ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ครับ
ก็แยกเป็นส่วนๆไปถ้าส่วนอื่นเสียหายเดี๋ยวก็ต้องตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง
แยกเป็นส่วนไป ใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องของการเข้าลานไม่ได้วันนี้ก็ได้ฟังคำตอบจากคุณพิพัฒน์ไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
คุณพิพัฒน์ครับอย่างนี้ลูกค้าจะรู้ได้ไงครับว่าลานของลูกค้าเนี่ยเสื่อมสภาพไปแล้วหรือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่
อ๋อสำหรับนาฬิกาที่ยังทำงานได้อยู่นะครับอันนี้กรณีที่ลานยังไม่ขาดเพราะว่าถ้าลานขาดเนี่ยเราจะเช็คอะไรไม่ได้
ครับ อืม
ตอนนี้ทันสมัยเพราะว่าเรามีเครื่องมือในการตรวจเช็ค
ครับ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านาฬิกาเนี่ยยังต้องทำงานอยู่เราก็จะมาเข้าเครื่องนะครับเครื่องนั้นคือเรียกว่า Watchmatic นะครับเช็คการทำงานของตัวการทำงานของตัวนาฬิกาที่เป็นไขลานหรือ
อ๋อ
automatic ได้นะครับว่าตัวลานเนี่ยยังเก็บลานยังสามารถทำงานได้เต็มที่อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับ
ใช่ครับ พอดีมีลูกค้าส่งเข้ามาให้เราตรวจเช็คนะครับอันนี้สำหรับนาฬิกาที่ ยังเดินได้อยู่นะครับแล้วเราก็จะมาเช็คเรื่องของตัวลานกันนะครับว่ามันมีการสึกหรอเกิดขึ้นไหมจุดที่เราจะดูเรื่องของตัว กำลังเครื่องก็คือตัวบอกเลยครับว่าลานยังใช้งานได้ไหมก็คือตัวเนี้ยครับตัว amplitude เนี่ยครับจะบอกตัวกำลังของเครื่องณตอนนี้เท่าที่เช็คเนี่ยตัวลานเนี่ยหมุนเข้าไปแล้วแต่ปรากฏว่า amplitude เนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ค่อนข้างเยอะเลยคือโดยมาตรฐานเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าประมาณ270อันนี้คือบอกจากอะไรครับมันบอกจากการทำงานของตัวจาก balance wheel นะครับว่าการหมุนขององศาเนี่ย กำลังลาน เต็มที่แล้วแต่ว่าสามารถจะไปขับเคลื่อนตัวจาก balance wheel เนี่ยทำกำลังออกมาได้แค่100 กว่าๆอันนี้ถือว่าต่ำนะครับเพราะจริงๆถ้าตามเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยจะต้องสูงกว่านี้ถึงตั้งแต่270ขึ้นไปนะครับจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกเลยครับว่า ลานของเราเนี่ยในตัวกลไกนาฬิกาเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนแล้วหรือยัง แต่ถ้าเป็นประมาณนี้คือต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ถือว่าใช้งานไม่ได้ละนะครับ คือต่อให้ลานเต็มกำลังเครื่องก็ไม่ดี แต่ว่าในจุดนี้องค์ประกอบยังมีอีกหลายส่วนในเรื่องของตัวจักรต่างๆด้วยนะครับ ตัวนี้มันอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ตัว กลไกชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่อยู่ในข้างในทั้งหมด แล้วมันมีในเรื่องของตัวน้ำมันนะครับ มันแห้งเสื่อมสภาพเนี่ยก็ จะทำให้ส่งผลต่อการตรวจเช็คเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวบอกได้ว่าตัวนี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นยังไงก็ต้องล้างโอเวอร์ฮอลแล้วก็เปลี่ยนตัวชุดลานใหม่
เราก็ได้รู้สาเหตุวิธีการแก้ไขป้องกันเบื้องต้นจากช่างพิพัฒน์ไปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจซ่อมนาฬิกานะครับนำนาฬิกาเข้ามาให้ช่างตรวจเช็คได้ที่สำนักงานใหญ่ Magnano หรือ Magnano ทุกสาขาได้เลยครับเราตรวจเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ หรือโทร 092-302-6900 สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับและสนใจซ่อมนาฬิกากับทางบริษัท Magnano สามารถ add ไลน์ Magnano นะครับเพื่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวทีมช่างจะสอบถามอาการเบื้องต้นและแจ้งที่อยู่ไปให้ทราบครับ Magnano ยินดีให้บริการครับ